แจกจริง แจกอยู่เสี่ยยะแจกให้เอาไปเลยเวฟร้อยสิบหนึ่งคันเสี่ยยะแจกให้ฟรีเสี่ยยะไม่เอาตังค์เพราะว่าเสี่ยยะใจดีให้ เอฟ ซี เสี่ยยะไปทำมาหากิน มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเสี่ยยะมาแจกอีกแล้วครับมื้อนี้ครับซื้อรถยนต์กับเสี่ยยะหนึ่งคันแถมฟรีมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงอีกหนึ่งคันแล้วโอนเล่มโอนทะเบียนให้ลูกค้าเลยคันนี้ครับบอแมนว่าเสี่ยยะแจกไปคอยผ่อนคอยผ่อนสองคันบอกผ่อนคันนี้น้ำผ่อนคันนี้น้ำแม่นบอ
ครับ
เอาไหวบ่อยจังสั้น
บ่ไหวแล้ว
พอไหวแล้วเสี่ยยะควักเงินเนี่ยครับซื้อมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับโอนเป็นซื้อลูกค้าเลยโอเคบอ
โอเคครับเสี่ยยะ
เจ้าผ่อนแค่คันนี้พอผ่อนแค่คันนี้พอเอาไปผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญาพิมพ์คำว่า
เสี่ยยะใจดี
แมนแล้วครับผมมักบ่แบบนี้อันนี้มักบ่
มักครับมัก
มักอยู่บ่
มักอยู่
เสี่ยยะบ่มักอ่ะ
อ่าบ่มักแค่ไหนครับ
เดี๋ยวเสี่ยยะถอดทิ้งเอาอันไม้ไปเอาอันไม้ไป
โอ้โห ดีเลยครับเสี่ยยะ
แม็กยางหนึ่งชุดของใหม่เบิกใหม่แกะกล่องพิมพ์คำว่า
เสี่ยยะใจดี
แมนแล้วเสี่ยยะใจดีอยู่แล้วเอาลืมบอกลืมรถนี่คือนิสสันอเมร่าสปอร์เทจ หนึ่งจุดสอง อี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า ดูชมสวยโคตรสวยนะรถสวยรถเดิมครับเสี่ยยะจัดโปรขนาดนี้ไอ้รถคันนี้มันเฉี่ยวมันชนมันตำมันตีลังกามาหรือเปล่าเสี่ยยะจ๋าต้องบอกตามตรงต้องบอกตามตรงเลยเดี๋ยวจะเสียใจเดี๋ยวจะผิดใจกันใช่ไหม
อ่า
ต้องพูดให้จริงต้องทำให้ได้ต้องพูดให้ชัวร์เพราะว่าเสี่ยยะ
ใจดี
อ่ารถคันนี้รถสวยรถเดิมไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกานะครับนะเสี่ยยะคัดสรรรถคุณภาพเกรด เอ เกรดพรีเมียมมาขายให้พี่น้อง เอฟ ซี นอกจากพี่น้องจะได้รถถูกรถดีไปทำมาหากินแล้วเสี่ยยะยังจัดโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆให้พี่น้อง เอฟ ซี แถมฟรีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันคันนี้ขับกลับบ้านสงกรานต์เอาคันนี้กลับไปให้ลูกเอาไปให้หลานเอาไปให้ย่าเอาไปให้ยายพาลูกพาหลานไปส่งโรงเรียนพาหลานไปหาหมอพาหลานไปตะลงตลาดดีไม่ดี
ดีมากครับเสี่ยยะ
อ้าวเห็นไหมเพราะว่าเสี่ยยะ
ใจดี
เสี่ยยะใจดีอยู่แล้วให้พี่น้อง เอฟ ซี ห้องเครื่องเดิมๆครับรถไม่ รถไม่ชนไม่เฉี่ยวไม่ตำครับหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์มอกอยู่ครบแบบนี้ชอบไม่ชอบ
ชอบมากครับเสี่ยยะ
เอาไปเลยฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยเสี่ยยะจัดให้แถมฟรีมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน เอฟ ซี เสี่ยยะพิมพ์คำว่า เอฟ ซี เสี่ยยะแล้วพิมพ์อีกทีว่า
เสี่ยยะใจดี
แล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเสี่ยยะจ๋า แจ๋ว